พระโสณโกฬิวิสะ ชื่อเดิมว่าโสนะ อ่าโสนะออกมาเกิดในตระกูลเศรษฐีโอเค เมืองจำปาแคว้นอังคะ มีลักษณะพิเศษคือมีฝ่ามือที่อ่อนนุ่มโอ้นุ่มนิ่มมากเลย อ่า และมีขนอ่อนขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเพราะว่าไม่ได้ทำงานหนักเป็นลูกเศรษฐีนั่งกินนอนกินให้เพื่อนช่วยทั้งนั้นเลยอ่าพระเจ้าพิมพิสาร ได้ยินเรื่องนี้ ลักษณะพิเศษของโสนะจึงรับสั่งให้โสนะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร ไหนคะเอา โสนะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารเอาพระเจ้าพิมพิสารต้องนั่งสิ นั่งโอ้ไม่ใช่
เจ้าพิมพิสาร
พระเจ้าพิมพิสารต้องนั่งบนบนบัลลังก์ ขอบัลลังก์ให้เจ้าพระเจ้าพิมพิสารหน่อย
เก้าอี้กูครับ
นี่ว่าเกาหลีพวกเงิน
เอาเอาเอาขอบัลลังก์หน่อยบัลลังก์บัลลังก์เชิญเชิญเชิญเสด็จเสด็จ
มานี่วันนี้
อ่า
เองนั่นนะ
ต่อไปโซนะไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร
ไหวสักทีนะ
อ่า และนั่งลงอ้าวนั่งเลยครับผมอย่ายืนค้ำหัวพระเจ้า อ่า
แล้วไปได้หนัง
ต่อไป
พระเจ้าเกิดเล็กจัง
เมื่อโสนะมีโอกาสเข้าเฝ้าแล้วก็เขาก็ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าไป
ขอขอโต๊ะให้เก้าเก้าอี้หน่อย
ได้พอตายไปแล้วมึงอยาก
อ่า อ่าโสนะมานี่
มาแล้วครับเจ้าน้อยเอาเลยครับ
ตัวนี้ครับ อ่า
นั่งหลังตรงนะครับพื้นที่ครับ
ต่อไป อ่ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยและได้ฟังพระธรรมเทศน์จนเกิดความศรัทธาพระพุทธเจ้าเทศน์สั่งสอนหน่อยสิ
นะโมตัสสะ อัตมลสตน ไอ้หุ่นรวดนะ รวดเลย
โอเคอ่ะได้ฟัง ก็เกิดศรัทธาและก็ขออุปสมบท อุปสมบทคืออะไร
อ๋อนี่ บวชบวชอ๋อนี่
อ๋อขอบวช
อ่อนว่า
อ่ะทีนี้
บวชได้ข้าหน่อยเถิด
บวชมาในมาในอีกฉากหนึ่งที่เขาโสนะบวชแล้วบวชเป็นพระแล้วเมื่ออุปสมบทอ่ะยืนครับ ท่านตั้งใจศึกษาพระธรรมยกทำไมอ่ะ
จุด
ไอ้พวกน้องนี่
ขอขอขอให้ให้พระโสนะหน่อยครับเก้าอี้อ่ะทีนี้ผมผมขอเลื่อนไปทางนู้น
เอาครับ และนั่งครับตั้งเลยครับหัวล้นๆเลยนะครับ
อ่ะนั่งครับ อ่ะ อุปสมบทท่านตั้งใจศึกษาในพระธรรมด้วยความเพียรท่านเดินจงกรมอย่างหนักอ่ะเดินจงกรมยังไงเอ่ย เขาเดินช้าๆเดินจงกรมอ่ะ
เดินจ้าจ้า
เออเดินจงกรมอย่างหนักเอาเดินกลับมาทางนี้ครับ เดินกลับมา
แหลกพูดด้วย
เอออยู่ยังไงอ่ะจงกรม อ่ะเดินไปทางโน้นอีกทีนึงแล้วก็เดินกลับ เออเดินช้าๆ
เต้เป็นของเพื่อน
โอเคอ่ะเดินจงกรมอย่างหนักเพียรจนมือกับจนเท้าเนี่ยเดินไม่ได้แล้วเพราะว่า
ตาแตก
โอ้เท้าแตกเอานั่งนั่ง
แล้วได้เป็นกับเตาเต้
อ่าเท้าแตก ต่อไปพอเท้าแตกท่านก็ยังไม่ละความพยายามท่านก็เปลี่ยนวิธีโดย ใช้มือและหัวเข่าในการคลานเขาเรียกว่าคลานจงกรมอ้าวทำไงอ่ะช้าๆ เอากลับมากลับมา เห็นไหมยังปฏิบัติอ่ะยังปฏิบัติอยู่ค่ะไม่เป็นไร
ขอโทษ
เอาน้ำ ต่อมาทำให้เข่าที่คลานเนี่ยแล้วก็ฝ่ามือเนี่ยมันเป็นยังไงมันแตก
เลือดบาน
เออ
inner มาเต็มเลยครับ
ต่อไปพระบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าทราบไหนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามานั่งนี้ก่อนมาอ่ะ จึงเสด็จมาประทานโอวาทขอขอให้พระพุทธเจ้านั่งหน่อย อ่ะเสด็จมาประทานโอวาท โดยอุปมาเรื่องพิณสามสายว่า อ่านเลยครับเสียงดังๆสายพิณเมื่อ
สายพิณเมื่อขึ้นหย่อนเกิน
อ่านพระพุทธเจ้าอ่านไม่คล่อง
อันนึงทำไมเอา
เอาใหม่สายพิณเมื่อขึง
พระเจ้าปันเรือพระพุทธเจ้า เราอรุณ
สาย พิณเมื่อขึงหย่อน
กีตาร์ตรงนี้มาเลย
สายพิณเมื่อขึง
เกิน
และนี่เป็นปลาจริง
หย่อนเกินไป
สายพิณเมื่อขึงหย่อนเกินไป
ปลากินแล้วมัน
ยอมส่งเสียงไม่น่าฟัง
ย่อม ค่ะ
เมื่อขึงตึงเกินไป
ขึงตึงเกินไป ก็ก็ขาด
กาด ก็ขาดและไม่อาจส่งเสียงได้อีก ฉะนั้น
เพื่อ
เพื่อ
ไอ้บุ้ม
ผล
ผลอันดี
อันดี
ที่สุด
ที่สุดควรขึงให้พอเหมาะ
อ่า
ประสุ
จึง จักส่งเสียง
จะส่งเสียงอันไพเราะ
อันไพเราะ
อายุวันโน
ท่าน
ท่านโสนะ
นะ
โอเคปฏิบัติ
ป
ตาม
ฏิบัติตามโอวาทที่
โอเค อ่ะ พอพอโสนะได้ฟังที่พระพุทธเจ้าบอกนะคะพิณถ้าขึงตึงไปมันก็เสียงไม่ค่อยดีย่อนไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นขึงให้มันพอเหมาะนะคะอ่ะโสนะได้ยินก็ปฏิบัติตาม พระโอวาท คือปฏิบัติให้พอเหมาะพอดีตามทางสายกลางไม่ช้าก็สำเร็จเป็นพระ อรหันต์
อาวันโต ปวันเต
โอเค อ่ะคุณธรรมที่ได้จากการศึกษาประวัติของพระโสนะก็คืออันไหน อ่ะพร้อมกันค่ะหนึ่งความ
ความเพียร
เพียรอันที่สองคือ
ความพอด
ความพอดี โอเคอ่ะ thank you ขอบคุณครับ